สวัสดีครับ อยู่ดีสำบายกันพี่น้อง สวัสดีไปยังท่านผู้ชม ทุกๆท่านนะครับ ก็ยังลุยกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ลุยกับ M108S พี่น้อง มาพรวนเตรียมดินปลูกนะครับ ด้วยผานจาน 22 ใบพี่น้อง M108S ผู้บ่าวแดนเป็นโชเฟอร์ครับ พิกัดทางบ้านหนองแวงนะครับ ตำบลนาเวียง อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธรเฮา อยู่กับสมบัติ ดั้มซิ่งพี่น้อง มาพาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชม มื้อนี้มาพรวน 27 ไร่นะครับ โอ้ 27 ไร่มันคือหลายแท้ พอ 30 พุ้นบ่นี่ ผานพรวนนะครับ 22 ใบพี่น้อง ด้วยพลังของเจ้า 108S นะครับพี่น้อง ที่มีกำลังเหลือเฟือ ลากผาน 22 ใบนะครับ สีกำแพงแสน 11 ใบนะครับ พวงหนึ่ง โอเคอยู่พี่น้องนะครับ เป็นผานสับ ผานสับ 22 ใบ เนื้อที่ก็ 27 ไร่นะครับ ถือว่ากว้างขวางพอสมควรพี่น้อง วันนี้มาเบิ่ง 108S นะครับ ไถพรวน หางจาน 22 ใบนะครับ เป็นของ สีกำแพงแสนพี่น้อง ผานสับใบนะครับ 108 S เอ้ยมาปวดเนาะพี่น้องเนาะ ผานยังมาหลายใบขดอกกระเดียแท้ ขันแม่นรถน้อยเฮานี่ ลากบ่ได้เด้พี่น้อง ต้องใส่ กำลังรถ รุ่น100นะครับ หรือว่า95เฮาก็85เฮานี่ก็ ลากได้ 105 108พลังมานะครับ สุดจัดประหลัดบอกพี่น้อง โอ้ยพละกำลังของเครื่องยนต์4 สูบ 4 จังหวะ เทอร์โบนะครับ อินเตอร์คูลเลอร์ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ 108S 3,769 ซีซีนะครับ เหลือๆครับกำลัง ยาวกันแต่เช้าพี่น้องมื้อนี้นะครับ ช่วงกำลัง2 โมงเช้านะครับ มื้ออื่นก็สิได้มาปลูกกันพี่น้อง น้ำหนักนี่รวม ผ่านแล้วก็สิตกไป4 ตันกว่านะพี่น้อง ยาวอาดลาด <laughs> มื้อนี้ก็อยู่กับทีมงานเถ้าแก่สังนะครับพี่น้อง จวดจวดกันเลยครับมื้อนี้ คูโบต้า 108 S นะครับ รถกะใหม่คนกะใหม่พี่น้อง อ่ะ อดสมอดสาเบิ่งซะก่อนนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นกะสิเก่งแล้วสำหรับผู้บ่าวแดนนี่ บายดูๆนี่เก่งครับ แจ่มเลยครับแจ่มเลย คูโบต้า 108S นะครับ4สูบ4จังหวะ Direct Injection Turbo Intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำพี่น้อง105พลังมานะครับ 3,769 ซีซีนะครับพี่น้อง วัดรอบที่ 2,600 รอบต่อนาทีนะครับ น้ำหนักนี่4 ตันพี่น้อง16 เกียร์เดินหน้า16 เกียร์ถอยหลังนะครับ เกียร์หลักเป็นซิงโคเมตนะครับ ซิงโคเมต เกียร์เดินหน้าถอยหลังหรือว่าเกียร์เปลี่ยนทิศทางพี่น้องเป็นไฮโดรลิกชัตเทิลนะครับ น้ำหนักที่ปลายหางนี่ยกได้3 ตัน 9นะครับ ยางที่ใส่ก็เป็นของโอตานิยางสำหรับรถใหญ่นะครับ ข้างหน้านี่เป็นขอบ 24 ครับ ทางหลังเป็น 34 นะครับ สำหรับยางขนาดยางของเพิ่นนะครับ 18.4 34 13.6 24 นะครับ ทางหน้า โอตานิ แต่เวทถ่วงล้อทางหลังนี่ 400 กิโลพี่น้อง เอ้ย บ่มีฟรีครับ มื้อนี้อยู่กับทีมงานเถ้าแก่สังข์ พี่น้อง ลงผานจาน ผานสับ เป็นผานพรวนนะครับพี่น้อง 22 ใบ ถืกอกถืกใจกดไลค์กดแชร์ ขอกำลังใจนำแน่เด้อพี่น้อง สมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ เป็นผู้นำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งมื้อนี้ ทางบ้านหนองแวงนะครับ ตำบลนาเวียง อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธรเฮานะครับ ขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งมาติดตามมาชมนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ ลากันส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ กิจการรุ่งเรืองมั่นคงกันสู่คู่สู่คนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ